สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichal live อีกช่วงหนึ่งครับพูดถึงเรื่อง วาทกรรมรักชาติและพูดถึง วิธีการหาเสียงของนักการเมืองเหล่านี้เนี่ยมันจะนำไปสู่อีกแนวหนึ่งอีก ประโยคหนึ่งของนักเลือกตั้ง ที่มีคลิปวิทยุคลิปเสียงครับคลิปเสียงของสนทนาหลุดออกมา ซึ่งอ้างว่าคนพูดเนี่ยเป็นสสหรือผู้สมัครคนสำคัญของพรรคการเมืองหนึ่ง แล้วในนั้นเนี่ยเจ้าตัวเองบอก จะเป็นเสียงใครเราไม่รู้ล่ะแต่มีการเอ่ยชื่อสสคนหนึ่ง แล้วคนที่ถูกเอ่ยชื่อก็ประกาศว่าจะฟ้องคนที่มาปล่อยคลิปแต่ไม่ได้บอกว่าเอ๊ะเสียงนั้นเป็นของใครกันแน่ แต่มันก็ร้อนถึงกองทัพเพราะว่าในนั้นเนี่ยมีการเอ่ยว่าถ้าเลือกพรรคนี้เลือกพรรคนั้นจะเป็นอย่างนี้เลือกพรรคนี้ผู้ใหญ่เขาไม่เอาแล้ว ถ้าเลือกอีกพรรคหนึ่งพรรคนี้นี่ปฏิวัติแน่ ต้องเลือกพรรคนี้เท่านั้นนี่ เอ๊ะมันก็เลย เกิดคำถามว่านี่นะวิธีการหาเสียงของพรรคการเมืองมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ คุณอย่าเลือกพรรคนี้เพราะว่าถ้าเลือกพรรคนี้แล้วทหารจะปฏิวัติเนี่ยเขาเอามาจากไหน เขาไปเขาไปได้รู้ความลับของกลุ่มทหารกลุ่มใดที่จะก่อรัฐประหารเหรอถ้าพรรคนี้ขึ้นมา และกองทัพก็ต้องเดือดร้อนก็ต้องออกมาบอกไม่จริง กองทัพบอกใครที่พูดเรื่องนี้ ขอให้รับรู้ว่ากองทัพเป็นกลางทางการเมืองนี่ครับถึงขั้นที่มีแถลงการออกมาเป็นตัวหนังสืออย่างนี้เลย กองทัพบก แจ้ง ถึงคลิปสนทนาการเมือง ระบุเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล ย้ำทหารเป็นกลางทางการเมือง นี่ครับอ่านให้ชัดเจนนะกองทัพบกนะครับกองทัพบกเขาเดือดร้อนสิอยู่ดีๆนักการเมืองไปลากเขาเข้ามาอยู่ในการหาเสียงอย่างนี้มันจะถูกหรือ กองทัพบกแจ้งคลิปสนทนาการเมือง ระบุเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล ย้ำทหารเป็นกลางทางการเมือง ฉะนั้นถ้า นักการเมืองคนไหนประกาศหาเสียงว่าผมเท่านั้นที่จะปกป้องอธิปไตยได้เนี่ยกองทัพก็ต้องออกมาบอกนะว่าเออใครก็ตามแต่ถ้าประชาชนเลือกมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่จะปกป้องอธิปไตยอยู่แล้วครับ และในแถลงการนี้บอกหนุนกำลังพลร่วมใช้สิทธิ์อย่างสุจริต ให้กำลังพลเนี่ยใช้สิทธิ์อย่างสุจริตในฐานะประชาชนไทยที่มีสิทธิ์และหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ นี่ครับ แปลว่าทหารเองก็มีสิทธิเสรีภาพในการเลือก เลือกพรรคไหนเป็นสิทธิ์เพราะว่าทหารเป็นพลเมือง เป็นพลเมืองคนหนึ่งมีสิทธิ์มีเสียงจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย กับแนวคิดการหาเสียงของพรรคนั้นพรรคนี้ แล้วเชื่อไหมครับว่าในการเลือกตั้งคราวที่แล้วนั้น พรรคที่ถูกกล่าวหาว่าต่อต้านทหารนั้นปรากฏว่าในหลายๆเขตเลือกตั้งที่เป็นทหารเนี่ยเขากาให้กับพรรคนั้นครับ เพราะว่าเอาก็จริงๆไอ้วาทกรรมที่บอกว่าพรรคนั้นพรรคนี้ไม่ชอบทหารทหารไม่ชอบพรรคนั้นพรรคนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการหาเสียงจริงๆเพราะพรรคการเมืองหลายพรรคก็เสนอวิธีการปฏิรูปกองทัพ คำว่าปฏิรูปกองทัพไม่ได้เสียหายกองทัพเองก็อยากปฏิรูป แล้วถ้าไปอ่านเอกสารภายในกองทัพเองนั้นหลายๆเอกสารภายในของกองทัพก็ต้องการปฏิรูปครับ เพราะว่ากอง กองทัพเองก็รู้ ว่าถ้าโลกเปลี่ยน เทคโนโลยีเปลี่ยน ภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย ถ้ากองทัพไม่ปฏิรูปตัวเองไม่ ปรับตัว ไม่เข้าใจความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น กองทัพก็ลำบาก กองทัพเป็นมืออาชีพกองทัพก็ต้องปรับฉะนั้นคำว่าปฏิรูปกองทัพนั้นมันไม่ใช่เป็น คำแสลงสำหรับกองทัพแต่นักการเมืองเอาไปปั่นเสียจน เละเทะ หาเสียงด้วยกันบอกว่าโอ้ยใครไปแตะกองทัพนี่แสดงว่าไม่รักชาติแสดงว่าไม่เชื่อในความมั่นคงเดี๋ยวความมั่นคงก็จะมีปัญหาหรอกถ้าพรรคการเมืองไปแตะกองทัพไม่ใช่ครับ และมีหลายคน ที่อยู่ในกองทัพเอง จะมาบอกคุณเลยถ้าคุณฟัง ก็คือว่า นักการเมืองใช้กองทัพในการหาเสียงไม่ถูก มันจึงเป็นที่มา ที่ ทัพบกออกมาแถลงข่าว โฆษกกองทัพบก พลตรีวินไทยสุวารี บอกว่าคลิปเสียงที่ว่าเนี่ย ยังไม่สามารถยืนยันแหล่งที่มาได้ และ ไม่ใช่ทำที ไม่ใช่ท่าทีไม่ใช่จุดยืนของกองทัพแต่อย่างใด โฆษกกองทัพบกบอกจากการฟังในเบื้องต้นลักษณะของเสียงในคลิปคล้ายกับเป็นการสนทนาในประเด็นทางการเมือง ซึ่งการกล่าวอ้างบางส่วนอาจจะเป็นความคิดเห็นในระดับบุคคล และผู้ที่ปรากฏในบทสนทนาไม่ได้เป็นผู้แทนหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทัพบกโดยตรง ส่งผลให้เนื้อหาบางประเด็นยังขาดความน่าเชื่อถือ อันนี้พูดพูดแบบอ้อมอ้อมค้อมสุภาพเรียบร้อยนะครับ โฆษกกองทัพบกพลตรี วินไทยบอกว่าในช่วงห้วงการเลือกตั้งกองทัพบกขอความร่วมมือประชาชนใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังและติดตามข่าวสารจากแหล่งต่างๆอย่างรอบคอบ เพื่อป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนและการเผยแพร่ข้อมูล ที่ไม่ครบถ้วน โฆษกกองทัพบกยืนยันว่าตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาในช่วงการเลือกตั้งหน่วยทหารทุกระดับจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการเมือง และก็จะมุ่งสนับสนุนให้กำลังพลในสังกัดเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งอย่างสุจริต โปร่งใสและเป็นไปตามกลไกของระบอบประชาธิปไตย ในฐานะประชาชนชาวไทยที่มีสิทธิ์หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ นี่คือคำแถลงที่ชัดเจนนะครับ ว่ากองทัพนั้น <coughs> มีสิทธิ์ ทุกคนเป็นพลเมืองไทยด้วย <coughs> รัฐธรรมนูญรับรองสิทธิ์ของพลเมืองไทย ในการเลือกตั้ง และกองทัพ ที่ดีที่เป็นมืออาชีพจะไม่กลายเป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง <coughs> ทุกคนในกองทัพ ก็จะพิจารณา ในฐานะ ผู้เป็นประชาชนเต็มขั้น เพราะในคลิปเสียงที่ว่าเนี่ย เป็นคลิปเสียงที่ประหลาด นักข่าวไปถามคุณอนุทินชาญวีรกุลในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เพราะว่ามีการกล่าวอ้างว่าเสียงในนั้นอาจจะเป็นคนภูมิใจไทยเพราะว่ามีการเอ่ยระบุชื่อด้วยนะครับใครเป็นใคร คุณอนุทินบอกว่าก็ต้องให้เจ้าตัวเขาชี้แจง แสดงว่าคุณอนุทินก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร แต่ว่าคลิปเสียงนั้นฟังดูเหมือนกับว่านักการเมืองหาเสียงแบบเก่าจริงๆคือหนึ่งบอกว่าต้องเลือกพรรคนี้นะ เลือกพรรคนี้แล้วโอ้เราจะได้เป็นรัฐบาลแน่ เพราะว่าอีกพรรคหนึ่งเนี่ย อืมผู้ใหญ่เขาไม่ชอบ ถ้าผู้ใหญ่ชอบ คนของเขาคงไม่เข้าไปติดคุกแล้วแหละ นี่คือภาษาที่ใช้ แล้วบอกอีกพรรคหนึ่งเหรอ โอ้ยพรรคนี้เหรอถ้าเลือกมาปั๊บทหารปฏิวัติเนี่ย เห็นไหมครับวิธีน้ำเน่าแบบการหาเสียงลักษณะนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นจริงๆส่วนเจ้าของเสียงเป็นใครชื่ออะไรนั้นเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะสืบสวนยากนะครับ มีอยู่คนหนึ่งครับอ้างว่าไม่ใช่ผม ฉะนั้นจะฟ้องคนที่ปล่อยคลิปนี้ แต่ เรื่องของความเป็นจริง ที่ถ้าเราติดตามข่าวเราจะมีคำถามเลยว่าเอาถ้ามันไม่ใช่ คนที่ปฏิเสธเนี่ย คนที่ปล่อยคลิปออกมามีเจตนาอย่างไรและคนที่ปล่อยคลิปออกมานั้นต้องการอะไร นี่คือเรื่องที่เดือดร้อนถึงคุณอนุทิน คุณอนุทินก็ไม่ตอบแทนครับ ก็บอกว่าไปถามคนที่ถูกระบุก่อนแล้วกัน นี่คือสถานการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณวินไทยก็ให้สัมภาษณ์ เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละว่าเออ ช่วงหาเสียงนี่ การเมืองมีการดึงเอา กองทัพเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะเลย ไม่ควรจะเกิด เพราะว่ากองทัพไม่เกี่ยวกับการเมืองอยู่แล้ว เพราะว่า จริงๆแล้ว กองทัพนั้น เป็นกลางทางการเมืองโดยบทบาทนะครับส่วนตัว ถ้าใครไปทำอะไรนอกเหนือจากบทบาทที่ควรจะเป็น ก็เป็น สิ่งที่ เจ้าตัวนั้นต้องรับผิดชอบเอง แน่นอนว่าในทุกหมู่เหล่านั้น ก็ย่อมจะมี คนที่ออกนอกลู่นอกทาง แต่ว่า นายทหารที่ไป มั่วสุมหรือว่าไปโยงกับผลประโยชน์ทางการเมืองก็เป็นเรื่องที่ตัวเองต้อง ตอบคำถามครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ และผมก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ ในกองทัพนั้น ต้องการรักษาไว้ซึ่ง บทบาทชื่อเสียงเกียรติภูมิ เกียรติภูมิของ ความเป็นทหาร อาชีพ เพราะสำคัญมากนะครับ การเป็นทหารอาชีพนั้นมีศักดิ์ศรีครับ และมีความ เป็นตัวของตัวเองที่สามารถยืดอก พูดได้อย่างเต็มที่ ว่า เขาเป็นทหาร ที่ไม่ ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มการเมืองใดการเมืองหนึ่ง เพราะถ้าการเมืองเข้าไปเนี่ย เข้าไปแทรกแซงเข้าไปยุ่งในกองทัพ กองทัพก็จะเกิดความลักลั่นและมันจะมีผลประโยชน์การเมืองมายุ่งจากนั้นการโยกย้ายทหารการวิ่งเต้น คอร์รัปชันที่มันจะเกิดจากนักการเมืองมาวิ่งเรื่องซื้อหาอาวุธต่างๆนานาซึ่งเคยเป็นข่าวคราวมาตลอด มันจะทำให้กองทัพเสียหายพอกองทัพเสียชื่อเสียหายเนี่ย ศักดิ์ศรีความเป็นกองทัพก็จะถูกประชาชนมองในแง่ลบ ฉะนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่ใน กองทัพที่ มีความรักกองทัพและรักชาติจริงๆเนี่ยในความหมายทางสร้างสรรค์เนี่ย คือจะรักษาระยะห่างอันเหมาะสมกับนักการเมือง และไม่ให้นักการเมืองคนไหนลากกองทัพเข้าไปเป็นเครื่องมือในการหาเสียง มิฉะนั้นกองทัพเองจะเสียหายครับ กองทัพมีหลักการ มีมาตรฐานความเป็นมืออาชีพ ที่ผ่านมาก็อาจจะมีครับ นายทหารบางคนที่ ไปเอาตัวเองผูกพันกับผลประโยชน์การเมือง แต่ก็ดูไม่ยากครับสังคมไทยดูออก ว่าทหารอาชีพกับทหารการเมืองมันเป็นอย่างไร แล้วผลที่สุดท้ายที่สุดพิสูจน์กันแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าครับ ทหารถึงขั้นที่ไปสนับสนุนตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาถ้าจำได้ และพรรคการเมืองใดที่ โยงกับ ทหารหรือนายทหารบางคน เราจะไม่พูดว่าโยงกับกองทัพทั้งหมดหรือทหารทั้งหมดแต่โยงกับนายทหารบางคนนั้นไม่เคยรอด เพราะอะไรครับเพราะคนไทย ฉลาดเกินกว่าที่จะถูกหลอก พรรคนี้ตั้งขึ้นมา มี เงา มีอิทธิพลของทหารคนนั้นคนนี้นายทหารคนนั้นคนนี้ก็รู้กันอยู่ เพราะว่าในสังคมไทยมันเป็นสังคมเล็กมาก เดี๋ยวก็ดูออกครับว่า คืออะไร ใครอยู่เบื้องหลัง แล้วพรรคการเมืองเหล่านั้นก็ล้มหายตายจากไปครับ อาจจะฮือฮาอยู่พักหนึ่ง เพราะว่านายทหารคนนั้นไปจับมือกับนายทุนคนนี้แล้วก็ได้เงินมาชั่วครู่ชั่วคราวผล ผลประโยชน์มันสอดคล้องต้องกันระหว่างนายทุนกับนายทหารแล้วก็ไปใช้พวกนักการเมือง ที่พร้อมจะรับใช้เนี่ยมาเป็นพวก ไปไปมาๆก็อยู่ไม่รอด มันพิสูจน์ ครั้งแล้วครั้งเล่าจริงๆแต่มันก็ยังเกิดเพราะไอ้ความโลภเพราะไอ้เรื่องของ การที่ต้องการจะได้ผลประโยชน์จาก connection ต่างๆเหล่านี้ จริงๆเมื่อ สามสี่ วันก่อนเนี่ย พลตรีวินไทยสุวารีนี่แหละ ผมเห็นคุณวาสนานานุ่วมอ้างว่าคุณ วินไทยได้เตือนการเมืองว่า หาเสียงเนี่ยอย่ามากระทบองค์กรกองทัพบก พร้อมตอบโต้รักษาเกียรติปกป้องศักดิ์ศรีนี่ โดยที่คุณวินไทย บอกว่าการเลือกตั้งและการลงประชามติแปดกุมภาพันธ์นี้กำลังพลกองทัพบกเป็นประชาชนคนหนึ่ง และพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบ.ทบ.ให้ความสำคัญ ให้กำลังพลทุกคนและครอบครัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและลงประชามติ ยืนยันว่าไม่มีการชี้นำกองทัพไม่มีการชี้นำเพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อมีการเลือกตั้งจะมีการให้ข้อมูลกระทบองค์กรและสร้างความเข้าใจผิด หน่วยทหารนั้นพลตรีวินไทยบอกมีแนวปฏิบัติให้พรรคการเมืองเข้ามาหาเสียงได้นะ โดยให้เวลาเท่ากันด้วยนะ แล้วต้องไม่สร้างเงื่อนไขมาตีกลับ ทำเป็นประเด็น จนมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์องค์กร ซึ่ง โฆษกกองทัพบกบอกต้องระมัดระวัง พลตรีวินไทยบอกว่าการเลือกตั้งทุกวันนี้เนี่ยดึงการเมืองเข้ามายุ่งกับการทหาร น้อยกว่าเมื่อเทียบกับการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งขณะนั้นอารมณ์ ในนามบุคคลมากกว่ามากกว่าที่สื่อให้เห็นว่าประชาชนจะได้อะไร แต่ คุณวินไทยก็ยอมรับว่าการหาเสียงปี หกหก กระทบต่อกองทัพบกมาก เช่น ที่ดินที่อยู่ในการดูแลของกองทัพ ถูกโจมตีจากฝ่ายการเมืองว่ากองทัพรวย ความจริงแล้วที่ดินเหล่านั้นเป็นที่ดินหลวง กองทัพทำหน้าที่เพียงผู้ดูแลใช้ประโยชน์บางส่วน ไม่ใช่เจ้าของที่ดิน คุณวินไทยบอกว่าหน้าที่หลักของกองทัพที่ผบ.ทบ.เน้นย้ำมีสี่ประการ คือหนึ่งสถาบันสองงานป้องกันประเทศ เริ่มได้เห็นจับต้องได้ สามรักษาความมั่นคงภายใน กองกำลังที่อยู่ตามแนวชายแดน จัดกำลังให้กับกรมนภาคสี่ส่วนหน้า ส่วนข้อที่สี่นั้นคืองานช่วยเหลือประชาชน โฆษกกองทัพบกบอกเพียงแต่งานป้องกันประเทศ เพิ่งมาให้เราได้สัมผัสจริงๆเราทำมาตั้งแต่อดีตแต่ในขณะนั้นยังไม่ได้รบจริง ไม่ได้ลั่นไกไปหาข้าศึกแต่มีการฝึกที่เข้มข้น ภายใต้งบประมาณที่จำกัด ต้องสร้างระบบการฝึกให้ได้ และเมื่อเราปฏิบัติจริงสังคมได้เห็นว่าเราทำได้จริง คุณวินทาบอกว่ามันเป็นการเป็นสิ่งที่สั่งสม เกิดจากการพัฒนาตัวเองเมื่อเราเผชิญสถานการณ์เราก็ปฏิบัติงานได้สมบูรณ์แบบตามเป้าหมายกองทัพไม่ได้ทำอะไรแตกต่าง ไปจากเดิม เรื่อง ไอ โอ เมื่อมีความเห็นในโซเชียลมีเดียอาจจะไม่ตรง ท่านก็คิดเลยว่าเป็นปฏิบัติการนั้นปฏิบัติการนี้ซึ่งไม่เป็นธรรม กับหน่วย ในสังคม คุณวินทาบอกปัจจุบันเสรีภาพในการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นทหารข้าราชการประชาชน แสดงออกได้ต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย การให้ข้อมูลลักษณะกระทบคนอื่นอาจจะดูแล้ว ก็ไปหมิ่นเขา หรือไปนำข้อมูลเท็จให้คนตกใจกระทบความมั่นคง ก็เข้าข่ายกฎหมาย พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์กรณีล่าสุด คุณวินไทยบอกที่พูดถึงปฏิบัติการ ไอ โอ อย่างนี้กระทบแล้ว ในขณะที่ข้อมูลไม่ครบต้องระมัดระวัง ปัจจุบันการรับรู้ของสังคมในเรื่องข่าวสารละเอียดอ่อน เรามีหน้าที่ต้องบอกกล่าวในวินาทีแรกที่พบ ว่ามีความเข้าใจผิดในเรื่องเหล่านั้น เรื่องอื่นในอดีตหยิบมาพูดในช่วงเลือกตั้งการซ้อมทรมานการปฏิบัติไม่เหมาะสมต่อเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังพลในระดับชั้นประทวนเราพยายามทำให้สังคมเห็นอยู่แล้วว่าผู้ที่เสียผลประโยชน์คือกองทัพบก คุณวินไทยบอกว่าถ้าเรามีกำลังพลไม่อยู่ในระบบกองทัพบกได้ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติวินัยทหาร ถือว่าท่านไม่สามารถอยู่ร่วมกับกองทัพบกได้ อยู่แล้ว ยิ่งไปกระทำต่อกำลังพลที่เพิ่งเข้ารับราชการหรือพลทหารเขาคือบุคคลที่กองทัพบกต้องการนำมาเป็นเพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติราชการเพื่อกองทัพบกและประเทศชาติ คุณวินไทยพูดด้วยครับถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งไปรังแก ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกองทัพบกคือผู้ที่เสียเราต้องการคนมาทำงานไม่ได้ต้องการให้ไปกระทำในสิ่งไม่เหมาะสมกับเขา จะเห็นได้ว่าใน สองสาม เคสที่ผ่านมานั้นกองทัพบกเป็นผู้เสียหายคนแรกที่ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษ เพราะฉะนั้นสถานะของบุคลากรในองค์กรนั้น ว่าเป็นอีกสถานะผู้กระทำความผิดทันที ท้ายที่สุดกระบวนการศาลตัดสินก็ต้องออกจากราชการ พลตรีวินไทยย้ำนะครับว่าถ้ากองกำลังพลไม่มีประสิทธิภาพมาอยู่ในองค์กร วิถีทางธรรมชาติไม่มีใครอยากได้ไว้ แต่เมื่อมีประเด็นในลักษณะแบบนี้อาจจะมีคนบางกลุ่มนำเรื่องนี้ไปสื่อสารให้เกิดผลกระทบต่อองค์กรก็ไม่เป็นธรรม บางครั้งคิดเองไม่ได้แต่เราต้องพยายามสื่อสารว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบคือกองทัพบกไม่ใช่เพียงแค่ครอบครัวเท่านั้น อีกประเด็นหนึ่งทหารชั้นนายพลไปนั่งเป็นบอร์ดวิ รัฐวิสาหกิจ องค์กรที่เป็นรูปแบบของคณะกรรมการต่างๆต้องการความหลากหลาย ต้องการผู้มีประสบการณ์และรับราชการมานาน ก็มีโอกาสที่ได้รับเชิญเข้าไปสู่กระบวนการตรงนั้นซึ่งไม่ใช่มีเพียงทหาร มาจากหน่วยงานต่างๆเพื่อไม่ให้ออก ระเบียบจำกัด ว่า ถ้าเป็นทหารต้องมีศักยภาพด้อยกว่า ถ้าเป็นทหารต้องมีศักยภาพด้อยกว่าอื่นไม่สามารถเข้าไปสู่กระบวนการเหล่านั้นได้ต้องออกหลักเกณฑ์ให้ชัดเจน ถ้าจากการทหารโดยเฉพาะก็ต้องทำให้ชัดเจนและต้องมีเหตุผล นี่คือคำอธิบายว่าทำไมนายทหารจึงต้องเข้าไปอยู่ในบอร์ดของรัฐวิสาหกิจ นี่ครับปัญหาต่างๆเหล่านี้แหละครับถ้ากองทัพบกเนี่ยพยายามที่จะชี้แจงตอบคำถามอย่างเปิดเผย ตรงไปตรงมาก็ไม่มีปัญหาครับ และกองทัพก็ได้โอกาสที่จะปฏิรูปตัวเอง ภาพลักษณ์ที่เคยมีว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนตรงไหนอย่างไร นายพลทหารบางคนที่ปฏิบัติตนไม่ถูกต้องก็จะได้เปิดเผยแล้วก็จะได้เดินหน้า ทำชำระสะสางสิ่งที่ไม่ถูกต้องใน ทุกหน่วยงานที่มีของรัฐที่ประชาชน ถือว่าเขามีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ช่วงหาเสียงนี้ เรื่อง ที่มีการ ปล่อยข่าวออกข่าวในทำนองว่า ทหารไม่ชอบพรรคนั้นทหารไม่ชอบพรรคนี้เสียหายให้กับกองทัพแน่นอน ฉะนั้นเมื่อกองทัพประกาศว่าเป็นกลางไม่ยืนอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง ทหารทุกคนมีสิทธิ์ไปกาบัตรตามวิจารณญาณของตัวเอง ไม่มีใบสั่งไม่มีคำสั่งมาว่าให้โหวตพรรคนั้นพรรคนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ อาจารย์เอถ้ามองเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องเอ้ยมาจากไหนเนี่ยเรื่องมีข่าวปล่อยโดยนักการเมืองบางกลุ่มว่า ทหารชอบเขา ทหารไม่ชอบอีกพรรคหนึ่งอาจารย์เอว่ายังไงครับ
ได้เลยคุณ Suthichal กลับมาพบกับผมอาจารย์เอกันอีกครั้งครับ
อืม
โอ้โห มีเรื่องหนึ่งที่ร้อนแรงมากในโลกโซเชียลช่วงที่ผ่านมานะครับ
อืม
ก็คือเรื่องของคลิปเสียงปริศนาคลิปหนึ่งที่แบบจุดประเด็นข่าวลือเรื่องรัฐประหารซะจนสะเทือนไปทั้งวงการเมืองเลย
อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วกองทัพเขาว่ายังไงกับเรื่องนี้ นี่แหละครับ ประโยคที่เป็นชนวนของเรื่องทั้งหมดเลย แค่ประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวเนี่ยนะฮะสร้างแรงกระเพื่อมได้มหาศาลเลย ถูกแชร์ต่อกันไปแบบว่อนเน็ตเลยครับ จนเกิดเป็นคำถามแล้วก็ความกังวลในสังคมว่า เอ๊ะ ข่าวลือนี้มันจริงหรือเปล่า มันมีมูลแค่ไหนกันแน่ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะแยกข้อเท็จจริงออกจากข่าวลือได้ยังไงล่ะครับ ในการวิเคราะห์นี้เนี่ยเราจะมาค่อยๆ ไล่เรียงกันไปทีละประเด็นเลยนะครับ ระหว่างสิ่งที่อยู่ในคลิป กับสิ่งที่กองทัพบกเขาแถลงการออกมาอย่างเป็นทางการ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดแบบชัดๆเลย เอาล่ะครับ เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย เราต้องไปดูฝั่งกองทัพก่อนเลยครับ ว่าเขาว่ายังไง ซึ่งทางกองทัพบกเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยให้เรารอนานเลยนะครับ โฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารี ก็ออกมาแถลงการชี้แจงแบบรวดเร็วแล้วก็ตรงไปตรงมาเลย ประโยคนี้นะครับคือหัวใจสำคัญที่สุดของการแถลงการครั้งนี้เลย เป็นการออกมาปฏิเสธแบบชัดเจน หนักแน่นมากๆ ว่ากองทัพบกเนี่ยเอ่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ กับเนื้อหาและคำกล่าวอ้างในคลิปเสียงนั้นเลยนะคะพูดง่ายๆก็คือ สิ่งที่ได้ยินกันมาน่ะ ไม่ใช่จุดยืนของกองทัพบก อ่ะพอเขาปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่เรื่องขององค์กรนะคำถามที่น่าสนใจต่อมาก็คือ แล้วกองทัพมองคลิปเสียงนี้ยังไงทำไมถึงบอกว่าเนื้อหาในคลิปเนี่ย มันเอามาอ้างอิงอะไรได้เลย เดี๋ยวเราลองมาดูการวิเคราะห์ของทางกองทัพกันครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือกองทัพเขาชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างคำกล่าวอ้างในคลิป กับข้อเท็จจริงในมุมของกองทัพนะครับ ประเด็นหลักๆ เลยก็คือ เนื้อหาในคลิปเนี่ยมันเป็นแค่ความเห็นส่วนบุคคล ไม่ใช่จุดยืนขององค์กรนะ แล้วที่สำคัญเลยคือ ไม่สามารถยืนยันได้เลยว่า คนที่พูดในคลิปเป็นใครมาจากไหน แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวแทนของกองทัพด้วย นี่แหละครับ คือการสรุปให้เห็นภาพชัดๆเลยว่าทำไมกองทัพถึงบอกว่าคลิปนี้มันไม่มีน้ำหนักพอที่จะเอามาเป็นประเด็นได้ ก็คือ
อืม
ไล่มาตั้งแต่ต้นทางเลย แหล่งที่มาพิสูจน์ไม่ได้ ตัวเนื้อหาก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัว แล้วตัวคนที่พูดก็ไม่ใช่ตัวแทนของกองทัพอีก ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้ในสายตาของกองทัพ คลิปนี้ไม่มีความน่าเชื่อถือเลย แต่ว่ากองทัพไม่ได้หยุดแค่การออกมาปฏิเสธข่าวลือนะครับ เขาใช้จังหวะนี้เนี่ยสื่อสารเชิงรุกไปเลย เพื่อตอกย้ำจุดยืนแล้วก็นโยบายของกองทัพ ในช่วงที่การเมืองกำลังเข้มข้นแบบนี้ เรียกได้ว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างความชัดเจนเลยก็ว่าได้ครับ สี่ข้อนี้เนี่ยเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาที่กองทัพประกาศออกมาให้สังคมรับรู้เลยนะครับ เป็นการขีดเส้นใต้ให้ชัดๆเลยว่ากองทัพจะวางตัวเป็นกลางนะ จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมือง และที่สำคัญคือจะสนับสนุนให้กำลังพลเนี่ยไปใช้สิทธิเลือกตั้งตามวิถีทางของประชาธิปไตย แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายของการแถลงการณ์ครับ ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะคะ ในยุคนี้ คือการส่งข้อความไปถึงประชาชนโดยตรงเลย ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันแพร่กระจายเร็วมาก แล้วก็มีที่มาหลากหลายเหลือเกิน
อืม
ประโยคนี้คือการเรียกร้องให้สังคมช่วยกันเป็นผู้บริโภคข่าวสารเชิงรุกนะครับ คือไม่ใช่แค่รับฟังเฉยๆ แต่เราต้องตั้งคำถาม ต้องตรวจสอบ แล้วก็ใช้วิจารณญาณอย่างรอบด้านด้วย เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดที่อาจจะเกิดจากข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ หรือว่าถูกบิดเบือนไป สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ก็ทิ้งโจทย์ใหญ่ไว้ให้พวกเราทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะคะว่า ในฐานะคนในสังคมเนี่ย เราจะมีส่วนร่วมในการสร้างบรรยากาศการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ดีได้ยังไง ท่ามกลางสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยข่าวลือและข้อมูลที่หลากหลายแบบนี้
อืม
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอส่งต่อให้คุณ Suthichal ดำเนินรายการต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอและนี่แหละครับกองทัพก็ต้องเดือดร้อนเพราะมีนักการเมืองไปดึงเอากองทัพมาหาเสียง และ อยู่ดีๆ นายทหาร พลทหารที่ต้องการมีความ ภูมิใจในความเป็นทหารก็ถูกนักการเมืองเอาไปใช้ต้องระวังครับ และถ้ากองทัพมีศักดิ์ศรีของตัวเองในกองทัพจะมีเกียรติมีสามารถมองตาประชาชนได้เต็มที่และบอกเราคือกองทัพ มืออาชีพการปกป้องอธิปไตยเราทำ ร่วมกับรัฐบาลเราเป็นเครื่องมือของรัฐบาล และรัฐบาลถ้ามาจากเสียงประชาชน คือ เจ้านายของเราโดยตรง กองทัพ ไม่ได้ต้องการจะมาคุมการเมืองด้วยตัวเองเพราะบทเรียน ในประวัติศาสตร์ได้สอน ครั้งแล้วครั้งเล่าว่า เป็นไปไม่ได้ที่กองทัพจะเข้ามา บริหารประเทศทางการเมืองด้วย เพราะมันคือ ความ ล้าหลังของการเมืองที่จะนำไปสู่เรื่องราวที่ไม่ชอบมาพากล และการล่มสลายของประเทศครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ